ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดชลบุรี ได้เข้าร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไม้แดง และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หมู่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตำบลหนองไม้แดง ในการดำเนินกิจกรรมทางอนามัยในโรงเรียนและการส่งเสริมป้องกันทันตสุขภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ตำบลหนองไม้แดง กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลวัดอู่ตะเภา ตำบลหนองไม้แดง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา ซึ่งประกอบไปด้วยการตรวจสุขภาพนักเรียน ตรวจวัดสายตา และตรวจสุขภาพช่องปาก โดยมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบห้า คน นอกจากนี้กิจกรรมยังรวมถึงการสอนทักษะ การแปรงฟันให้กับนักเรียน ทดสอบการแปรงฟันด้วยเม็ดสีเพื่อประเมินความสามารถในการดูแลสุขภาพช่องปากของนักเรียน อีกทั้งยังมีการจ่ายยาเสริมธาตุเหล็กให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และการตรวจคัดกรองภาวะซีด เพื่อวัดค่าปริมาตรเม็ดเลือดแดงอัดแน่น อี เอช ซี ที ในเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง รวมทั้งให้บริการยืนยันตัวตน Health ไอ ดี ให้กับเด็กนักเรียนที่มีบัตรประจำตัวประชาชน การทำงานร่วมกันของนักศึกษาสาขาวิชาทันตสาธารณสุข และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไม้แดง นั้นสำคัญมากเพราะมีผลต่อสุขภาพของนักเรียนชั้นประถมศึกษา บริการทันตสุขภาพและความรู้เกี่ยวกับการดูแลฟันและช่องปาก ทำให้นักเรียนตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการรักษาความสะอาดและการป้องกันโรคฟันผุ และโรคเหงือกในระยะยาว นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสให้นักศึกษาฝึกปฏิบัติและใช้ความรู้ในสถานการณ์จริง เสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ในวิชาชีพทันตสุขภาพ การได้พบปะและสื่อสารกับนักเรียนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หมู่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาในการทำงานในอนาคต และสร้างความเข้าใจถึงความต้องการและปัญหาสุขภาพของชุมชน ในท้ายที่สุด กิจกรรมในวันนั้นได้รับการร่วมมือและการตอบรับอย่างดีจากโรงเรียน นักเรียนทุกคน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไม้แดง การทำงานร่วมกันในครั้งนี้ไม่เพียงช่วยยกระดับสุขภาพช่องปากของนักเรียนเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาและชุมชน ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่ดีในการพัฒนาสุขภาพของชุมชนในอนาคต